หนักมากอันนี้
แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่
เพลเทคเหรอ
หนักนะครับ
เพลเทค
หนักนะครับหนักนะ
หนักนะ หนักหนัก
รถไฟฟ้าพับได้นะแกบอกช่วงนี้รถไฟฟ้าพับได้เป็นที่ต้องการของตลาดเลยนะมาโอ้โหเพียบเลยว่ะ
อ้าวเหรอตอนนี้นะพับได้ไฟฟ้า
ใช่พับได้ไฟฟ้าเนี่ย
หนัก
เฮ้ยอันนี้สวย
แค่แบตเตอรี่ก็แบบ
อันนี้สวย อันนี้ไปแล้วครับ เฮ้ยอันนี้สวยสวยสวย
นู่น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 อันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าไม่ใช่นี่
ไฟฟ้ามัน
ตรงตรงกลางเนาะแบตแบตอยู่
ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเด็ดตัวนี้
แบตอยู่ในท่อ
อันนี้เด็ดเด็ด
หนักหนัก
เอ้ยเราเคยไปเห็นที่ไหนวะ
ที่นี่แหละ
สตาร์ทติดระบบไปเลยเลยตัวนี้ขี่เลยเลย
ฮะ
เหรอ
ขี่เลยไฟฟ้าตัวนั้นน่ะ
ไปแล้ว
เฮ้ยอันนั้นสวย สวยเลยอ่ะ
โหนี่ไฟฟ้าทั้งนั้น
เออ อันนี้พับธรรมดามั้งพี่หนุ่ม
อันนี้พับธรรมดาไม่รู้แต่แต่ท่อมันหนาๆไฟฟ้าไฟฟ้ามีสวิตช์มี ยูเอส
นี่
บี ชาร์จ
นี่
แบตเตอรี่มันอยู่ในท่อไง
อยู่ในนี้
เออ
รอ อ๋ออันนี้เป็นมอเตอร์
เออ
generate เนาะ
นี่เป็นดุมมอเตอร์
ใช่ใช่ มีเกียร์ด้วย
โอ้
หนัก
หนักครับพี่แลน
โอ้โห
รอบนี้ไฟฟ้ามาหลายเนาะ
บอลบอลโบนิต้าเนี่ยไฟฟ้านั้นเลยเนี่ย
ว้า
เดี๋ยวนี้
ก็ไม่
เสียดายนะ
ดูว่าเดี๋ยวนี้รถไอ้
ลูกค้าขายดีขายดีจ้ะ
รอบที่แล้วมาสิบคันหมดเกลี้ยงเลย
หนักหนัก
ที่ที่เราถ่ายๆไปยังไม่ได้ลงเลยคนเอาไปหมดแล้ว
โอ้
สีดำสีอะไรเนี่ย
เสียดายนะเราไม่ได้มีโอกาสไปลองเอาไฟฟ้าไป
ตัวอะไรนักกระจัว
ก็ตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะเอาไฟฟ้าไปลองจำได้ไหม
ลองเลยเนาะ เออ เออแล้ววันนั้นเลยเราเราเอาอะไรไปนะ
ฮะ เลยกลายเป็นรถอะไรวะ รถพับอ่ะที่บอกว่าจะให้เอารถไฟฟ้าไปจำได้ไหมมีครั้งหนึ่งที่บอกว่าจะเอารถแม่บ้านไฟฟ้า
เออ
ฮะ
ใช่ใช่
ที่บอกว่าเอ้ยอยากลองรถแม่บ้านไฟฟ้าจำได้ไหมแล้วเราเลือกสามคัน
เออจำได้จำได้ได้
สรุปว่าตอนนั้น
อ๋อพี่แลนให้เอาอะไรไปสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้
อ่า
หมดเกลี้ยงแล้วนะหมดหมดไปเลย
หมดเกลี้ยงแล้วรถแม่บ้านไฟฟ้าหมดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้วหนักหนัก
หมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้สวย
เน้นพับได้เพราะว่าลูกค้าถามหาพับได้เยอะ
พับได้ โอ้โห
อย่างนี้คร่าวๆเสร็จสับพี่แลนคันเท่าไหร่
ถ้ารถพับส่วนมากถ้าทำเสร็จบิดได้เลยนะเหมือนบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่ะ
อ่าอ่า
ประมาณหมื่นบวกลบครับ
หมื่นบวกลบเฮ้ยหมื่นบวกลบเองสกูตเตอร์พี่ซื้อมาเท่าไหร่
โอ้โห นิดนิด ฮะ
หมื่นกว่า
หมื่นกว่าแล้ว
นี่เป็นญี่ปุ่นมันทนหน่อย
ไป เกือบเกือบไปตายที่เขาใหญ่
<laughs> ร้อนนิดเดียว
ยี่สิบเจ็ดโลนะวันนั้น
เอออันนี้แบบมีทั้งปั่นได้ด้วยนะ หมื่นนิดๆเองอ่ะ
วันนั้นมีใครอยากไปดูไปดูช่องพี่ได้เอาสกูตเตอร์ที่ไปเขาใหญ่ยี่สิบเจ็ดโล
ใช่
โอ้โห
ไปแวะชาร์จ <laughs> แวะชาร์จกลางทาง
ไปแวะชาร์จที่รอดได้คือแวะชาร์จนะครับ
ใช่ถ้าเกิดอย่างนั้นหมดเกลี้ยง
เอ้แต่ผมอยากได้ยามาฮ่าคันนั้นมากกว่า
ยามาฮ่าคันนั้นสวยนะเมื่อกี้นะ
ต่อยเลยครับ
เท่าไหร่คันนั้นจะบาท
ยังยังไม่ได้ตั้ง
โอ้ไฟฟ้าเยอะ เยอะ
อันนี้ก็
อันนี้มันน่าจะเป็นกระเป๋าเก็บแบตเนาะ
ระวังด้วย
เนาะใช่ใช่กระเป๋าเก็บแบต
เนี่ยพี่ต้องถามพี่คนนี้พี่คนนี้เขาเชี่ยวชาญรถไฟฟ้าเลยอะ
อ๋อผู้ ผู้เชี่ยวชาญ
คือ
เวลาเวลาเราซื้อจักรยานไฟฟ้าเราต้องมีอะไรบ้างแบบ ต้องดูอะไรบ้าง
ถ้าที่ผมซื้อนะผมเอาเอาทรงที่ใช่
เออ อ่า
แล้วจะทำอะไรเนี่ย
เอาตรงที่ใช่ นักนัก
ผมก็
เดี๋ยวค่อยตัดเอา
เรารับสภาพ
อ่าทรงอย่างแบด
อ๋อ
เราดูแบรนด์ดูอะไรเงี้ยค้นหาว่าเออ
แล้วต้องดูแบตเรื่องแบตเตอรี่ไหมสำคัญไหม
แบบ แบบผมว่าไม่สำคัญคือมาญี่ปุ่นอ่ะส่วนมากอะถ้าแบตใช้ได้ถือว่าโชคดีไปถ้าแบตใช้ไม่ได้ก็คือยังไงต้องทำแล้ว
เราต้องเปลี่ยน อ๋อ
ส่วนมากแบตมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายแบตอะครั้งหนึ่งอะแพงไหมครับ
มันเริ่มต้นที่ยี่สิบสี่โวลต์ยี่สิบสี่โวลต์ชาร์จเต็มจะเป็นยี่สิบเก้า
กี่แอมป์
จะอยู่ที่ประมาณแปดแอมป์
ห้า แปดแอมป์ใช่ไหม
จะอยู่ที่ประมาณสักสองพันหกใน Lazada
อ๋อ
หนักหนักหนัก
โอเค รถ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
แต่ถ้ายามาฮ่าแล้วแบตทรงนี้เลยนะ
รถไฟฟ้าทุกคันเนี่ยต้องผ่านมือแกนะเนี่ย
ครับ
ใช้ได้แน่นอน
โอ้โหเนี่ยนะ
แบตข้างในเป็นซัมซุง
ข้างในเป็นซัมซุง
โอ้โห คือมันมันมันทนใช่ไหม
แต่ต้องเอาบอร์ดเขาออกต้องเอาบอร์ดเขาออกเพราะบอร์ดเขาล็อก ญี่ปุ่นมันมี safety เหมือนชาร์จชาร์จครบสามร้อยครั้งแล้ว
อ๋อ บอร์ดเขาล็อก
มันต้องพัง
อ๋อเราก็เลยเอาบอร์ดเขาออก
อ๋อ
ใช่
แต่เอาแบตเขาใช้ได้
แล้วเรา บี เอส ของจีนใส่ใช้ได้
โอ้นะเห็นไหม
โอ้นี่ได้ความรู้นะ
นี่เห็นไหมคือญี่ปุ่นเขาล็อกบอร์ดบอร์ดเขาจะล็อกล็อกไว้ให้ใช้ได้กี่ครั้ง
เพื่ออาจจะแบบไม่ให้แบบแบบมันบวมจนระเบิดอะไรเงี้ยคือเขาเรียกอะไรนะป้องกันไว้ก่อนก่อนที่มันจะเกิด
อืมใช่ ป้องกันแต่จริงแบตอะคุณภาพดีอยู่แล้วของญี่ปุ่นนะ
มันเยอะอยู่แล้วเนาะ
เขาสามร้อยครั้งเองเขาล็อกไว้โอ้ไม่น่าเชื่อนะของเราใช้กันเป็นหมื่นครั้งเลยนะหลายพัน
เออสามร้อยครั้ง พี่แต่สามร้อยครั้งถ้าใช้วันละครั้งนี่ก็ใช้ได้ปีนึงนะ
อ่าของเราเนี่ยล็อกกันเป็นพันเลยนะ
อ่า
มือถืออะชาร์จกันเห็นไหม
อ่าใช่แม่งชาร์จข้ามวันข้ามคืนด้วย
ใช่เนี่ยรถไฟฟ้านะ
โอ้ของฮอนด้าด้วยนะอันนั้นน่ะ
ใช่ใช่ฮอนด้าของดี โหที่ที่เห็นเนี่ยผมว่าเกือบยี่สิบคันแล้วนะรถไฟฟ้าเนี่ย งวดนี้ใครสนใจรถไฟฟ้ามาเลยนะ มาที่นี่เลย Land Bike เนี่ยได้แน่นอน
รถคันนี้น่ารัก
มีเยอะเลย แล้วนี่พี่จะทำทันไหมเนี่ยลูกค้ามาทียี่สิบสามสิบคนเนี่ย
พี่หมอต้องหาช่างเพิ่ม
<laughs> อ่ะ
ต้องนัดรับแล้วนัดรับแล้วนัดรับ
นี่ อันนี้ต้องถามช่างแล้วว่าตอนนี้น่ะ
โอ้คันนี้คันนี้คันนี้
นะฮะ
นี่แหละตู้เซฟหมดเนี่ยเหมือนตู้เซฟ
โอ้โห
โอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้ยอะไรเนี่ย
ตู้เซฟเนี่ย
มันคืออะไรหมอเอาสอ้งคนสองคน
โอ หนักหนักหนักสายพาน
เกียวโตโตเกียวอะไรนั่นแหละ
ตามเนี่ย
โอ้เท่มาก
ทางหาที่ไหนวะเนี่ย
โอ้โห
ไปปั่นที่ไหนคนมองตาเป็นแถว
โอ้โห
ต้องล็อกดีๆอ่ะ
จูงได้ที่หมอจูงได้
ต้องล็อกดีๆเลยอ่ะ
หนักเออเฮ้ย
หาย
หายจริงหายจริง ทุกวันนี้นะผมยอมรับเลยอะตอนเช้าอยากออกไปปั่นจักรยานนะแต่กลัวปวดท้อง
อ่า อ่า
แล้วเดี๋ยวออกมา
หาย
หาย
หมายถึงว่าตอนมาปั่นปุ๊บปวดอึเข้าไปเข้าห้องน้ำ
เออ เออ
ก็ซื้อที่ล็อกสิ
พี่สมัยนี้มัน
หนักหนักหนักแข็งแรงแข็งแรง
นะ
สมัยนี้ที่ล็อกก็เอาไม่อยู่อ่ะ
แล้วผมจูงครับ
อืม
โอ้โหนี่
โอ้แต่ละคันสวยๆนั่นเลยนะแปลกๆนี่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะ
ใช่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  แกก็ พี่แลนไปเลือกมาเองอ่ะคิดดูแล้วกัน
มันมีเป็นร้อยอ่ะแต่คัดมาประมาณสัก
อ่ะ อ่ะพี่พี่แลนไปเลือกเองมาถึงนี่แกยังจำไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่าเลือกมาเยอะทีละสองสามร้อยคันนี่ดูดิมีมอนมีอันนี้มัน
ครับ
เติมน้ำมันเปล่าวะเนี่ยมีถังน้ำมันมีบอส
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าน่าจะแบตเตอรี่อ่ะอ๋อโบ๊ทบอส
เครื่องเป็นนั่นเลยนะเนี่ยเป็นแบบ
เหมือนเครื่องไอ้นี่เลยนะเออ
โบ๊ทอะ
มันเป็นอันนี้น่าจะช่วยปั่นนะน่าจะเป็นลักษณะแบบปั่นเบาปั่นเบามากกว่านะ
โบ๊ทโบ๊ท โบ๊ท
โบ๊ทโบ๊ทเออ
โบ๊ทโบ๊ทเครื่องมืออ่ะโบ๊ทของเครื่องมือเออ
เนี่ยมันมีมูเล่ป่ะ น่าจะเป็นลักษณะปั่นเบา
เออ หรือมัน generate ไฟกลับเปล่า
เออปั่นเบาอ่ะประมาณเนี้ย
เออ
นะครับ
กินน้ำเด้อกินน้ำเด้อพักก่อนเด้อเป็นลมเด้อ
โอ้โหเนี่ยฮะสมาชิก สมาชิกได้ดูพร้อมเราเลยนะแบบสุดยอดเลย
มีสโตรกเนี่ยบ่มีผู้ใดซอยเด้อ
ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะแบบเนี้ยมาเราพามาเราพามาเปิดเลยเปิดตู้เปิดให้เห็นเลยว่าเขาลงกันยังไงเนาะอาจจะขึ้นเหรอเอาไปยกลงมาสักคันนี้ไป
ไม่เอาเขาขี้ป๊อตเขาบอกอะไรหนักๆเขาไม่เอา
อ่ะไปยกลงมาสักคันนี้ไป
ขี้ป๊อตอะเขาขี้ป๊อตอะไรหนักๆอะเขาไม่เอา
คิดไปกับคิดพันกลัวเลย
สนใจจะกระโดดขึ้นไปไหมครับ
ไปดิ
โอ้ไม่เอาเลยครับผมสังขารไม่ไหวครับเดี๋ยวขาเขอ
อ่ะ
กินน้ำก่อนเด้อ
นี่นี่ดูดูดูไปกำกับเองเลยนะ
อ่ะหยิบหน่อย
ผมได้แค่นี้แหละ
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
มีโช้คด้วย
อ๋อผมตอนแรกผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นแบบสูบปรับเป่าลม
มีโช้คมีโช้คมีโช้คมันจะมีโช้คไงเออมีน้ำมันด้วยโช้ค
ชาร์จไฟฟ้าหมดยังหมดแล้ว
ไม่เพราะว่าดาฮอนบางรุ่นเบาะมันไอ้นี่ได้ไงมีมีมีสูบอะเนาะ
ใช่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 
เออเหมือนกัน
อ่ะนี่นะระหว่างนี้พักก็ดูจักรยานสวยๆไปนะ
ครับ
ที่นี่มีเยอะนะฮะ
นี่ตั้งกี่มาไม่ต่ำกว่าถึงสองร้อยคันไหมเกินไหม
อ่าแกบอกรอบนี้สองร้อยคันเมื่อกี้ก็ยกออกไปก็เป็นร้อยเกือบ
สองร้อยคัน
แค่นี้แหละ
เกือบร้อยนะหลายคันแล้วนี้ยังเหลือตั้งเยอะ
ไปกวนเขานิดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวจักรยานพับจะล็อตหลังนะใครชอบจักรยานพับจะมาล็อตหลังๆอันนี้คือเขาจะเอาคันใหญ่ๆออกก่อน
อ๋อ ครับ
แล้วเดี๋ยวข้างหลังจะเป็นรถพับหมดเลยข้างในนะฮะที่เราทำคลิปทำคลิปกึ่งไลฟ์สดเลยเนี่ยเหมือนไลฟ์สดเลยนะเรียวๆมากเลยอ่ะ
วันนี้ลงเลยนะ
อะ
วันนี้ลงเลยนะ
ไม่มีคิวลงเลยอะ <laughs> แน่น
ลงเลยนี่เดี๋ยวผมลงเลย
แน่นแน่น ฮะเหรอทำไงดีอ่ะของพี่มีคิวลงเดือนหน้าเลยอ่ะดูดิแน่นปับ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 แน่นเอียดเลย
เนี่ย
เออ
นี่พันไว้สิบนาทีลงสิบนาทีลงเลย
<laughs> อ่ะแต่ว่าตอนเที่ยงว่างอยู่นะตอนเย็นไม่ว่างแต่ตอนเที่ยงว่างตลอด
จะเสร็จหรือเปล่าเออเที่ยงอ่ะใช่ป่ะ
<laughs> ฮะมันก็อยู่ที่ว่าเน็ตแรงแค่ไหนนะถ้าเน็ตแรงมันก็เสร็จเลยไงเสียบเครื่องเสร็จปุ๊บได้เลย
อานาโซนิก
Panasonic เออใช่ Mountain Bike
นี้
Mountain Cat
นี้ไฮบริดนะใช่ป่ะอย่างนี้นะเพราะมันไม่มีโช้ค
วินเทจวินเทจ วินเทจครับผม
วินเทจ